สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับปอยในช่วงของ Podcast สำหรับ Podcast วันนี้นะคะปอยก็นำบทความดีๆของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ ส่วนจะมาในหัวข้ออะไรนั้นนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะทุกคนนักลงทุนนะคะ หรือว่าคนเล่นหุ้นในตลาดหุ้นไทยส่วนใหญ่อะจะเป็นคนที่ลงทุนระยะสั้น แล้วก็วิธีที่ใช้นะคะ ก็คือการเล่นหุ้นตามสถานการณ์ค่ะ หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงการซื้อขายหุ้นโดยอิงกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็การเมืองที่เกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ ก็มักจะมีผลกระทบต่อหุ้นแต่ละตัวที่แตกต่างกันมากบ้าง น้อยบ้าง แล้วก็อาจจะกระทบในด้านที่ดี เป็นคุณหรือบางทีก็กระทบในด้านที่เสีย ซึ่งเป็นโทษนะคะ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็ลงมือปฏิบัติหรือซื้ออย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อคิดว่าสถานการณ์เอื้ออำนวยต่อหุ้นกลุ่มใดหรือตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะรีบขายทันทีเมื่อคิดว่าหุ้นกลุ่มใดหรือตัวใดจะถูกกระทบหนัก ประเด็นในเรื่องของพื้นฐานนะคะ และราคาหุ้นของบริษัทเป็นตัวรองค่ะ เพราะเขาคิดว่ายังไงหุ้นก็ขึ้นถ้ามีข่าวดี แล้วหุ้นก็จะต้องตกเมื่อมีข่าวร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องซื้อหรือขายก่อน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะวิเคราะห์พื้นฐานให้เสียเวลา และทำให้ขาดทุนหรือพลาดโอกาสในการทำกำไรอย่างรวดเร็วค่ะแน่นอนค่ะว่าปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาในวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดในแง่ที่ว่ามันทำให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้บริษัทจดทะเบียนจำนวนมากที่เป็นธุรกิจเก่าเนี่ยสูญเสียธุรกิจไปมากอย่างไม่เคยเจอมาก่อนค่ะ ธุรกิจการท่องเที่ยวเดินทางและบันเทิงที่มีการชุมนุมคนจำนวนมากแทบจะต้องหยุดอย่างสิ้นเชิงไปเลยในช่วงแรกและจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ฟื้นได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่ยังไงก็ตามโควิดกลับเป็นผลดีต่อธุรกิจใหม่ โดยเฉพาะดิจิทัลนะคะที่เติบโตขึ้นอย่างมหาศาลในเวลาที่สั้นมากๆ ผลที่มีต่อตลาดหุ้นก็คือในช่วงแรกนะคะของวิกฤตเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นตกลงมาต่ำมากเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะดัชนีตลาดหุ้นของประเทศที่มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีสูงๆเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นแล้วก็สูงกว่าช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ซะอีก ด้วยอานิสงส์จากการที่หุ้นดิจิทัลแล้วก็หุ้นไฮเทคปรับตัวขึ้นมาสูงมากเป็นประวัติการณ์นะคะ กลายเป็นว่าโควิด สิบเก้า นะคะทำให้เศรษฐกิจพังแต่ตลาดหุ้นดีขึ้นเฉยเลยค่ะทุกคนโดยดร.นิเวศน์นะคะบอกว่าในตลาดหุ้นไทยเองนั้นนะคะ แม้ว่าเราจะไม่มีหุ้นดิจิทัลหรือว่าเทคโนโลยีที่มีขนาดใหญ่หรือว่ามีนัยสำคัญ แต่ก็มีหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์โควิดอยู่บ้างนะคะ เช่นเดียวกันกับหุ้นบางกลุ่มหรือว่าบางตัวที่ไม่ได้ถูกกระทบจากเหตุการณ์โควิดมากมายนัก หุ้นเหล่านี้นะคะก็เช่นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับถุงมือยางที่มีความต้องการใช้มากขึ้นทั่วโลกค่ะ เพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์จากการติดเชื้อนั่นเอง บริษัทประกันภัยที่ได้รับเบี้ยประกันเพิ่มจากคนที่ประกันโควิดนะคะ บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ส่งออกที่ได้รับคำสั่งซื้อมากขึ้น เพราะสินค้าไฮเทคมีความต้องการมากขึ้นเป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะ หุ้นเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นหุ้นที่นักเล่นหุ้น เน้นการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยเข้ามาซื้อ แล้วก็ดันให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปสูงมากๆ คล้ายกับหุ้นไฮเทคของต่างประเทศ แต่ว่านะคะ ดร.นิเวศบอกว่า เนื่องจากว่าหุ้นเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่นะคะ มันก็เลยไม่สามารถดันให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยสูงขึ้นไป เท่ากับช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ได้นั่นเองค่ะ ส่วนหุ้นที่ถูกขายหนักมากที่สุดนะคะ แล้วก็ราคาหุ้นตกลงไปมากที่สุด ก็คือหุ้นที่ถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า นั่นก็คือหุ้นที่เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายการบินแล้วก็โรงแรมที่ธุรกิจแทบจะหยุดในช่วงแรก และในปัจจุบันก็ยังไม่ได้ฟื้นดีเลยนะคะทุกคน นอกจากนั้นนะคะก็คือหุ้นแบงค์ค่ะ โดยเฉพาะแบงค์ขนาดใหญ่ที่อาจจะประสบภัยกับหนี้เสียอย่างหนัก เนื่องจากลูกหนี้เงินกู้จำนวนมากเนี่ยกำลังประสบปัญหาทางการเงินนั่นเอง ที่จริงแล้วนะคะ แทบทุกธุรกิจที่อิงอยู่กับการใช้จ่ายของประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ประสบปัญหาทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจถดถอยลงไปมาก ดังนั้นนะคะ นักลงทุนซึ่งเล่นหุ้นตามสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็ขายหุ้นทิ้งโดยไม่ได้คำนึงถึงพื้นฐานระยะยาวของกิจการว่าเมื่อโควิด สิบเก้า จบลงแล้วนะคะ กิจการจะฟื้นตัวกลับมาได้มากน้อยแค่ไหน ผลก็คือหุ้นขนาดใหญ่เหล่านั้นนะคะ ก็ตกลงมามากในระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นค่ะ นั่นก็คือการที่ มีการแถลงข่าวอย่างมีนัยสำคัญนะคะว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของบริษัทยาไฟเซอร์จากการทดลองได้ผลดีมากนะคะ และการที่นายโจไบเดนนะคะ ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกดีขึ้น ดังนั้นนะคะ การซื้อขายหุ้นตามสถานการณ์ครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้อาจจะเป็นตรงกันข้ามกับครั้งแรกนะคะ นั่นก็คือพวกหุ้นไฮเทคต่างๆเนี่ยอาจจะราคาตกลงมานะคะ ส่วนหุ้นแบงค์นะคะก็จะราคาสูงขึ้น ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่เก็บหุ้นแบงค์ไว้หรือว่าเข้าซื้อในช่วงที่ราคามันตกลงมา แน่นอนว่าหลังจากนี้นะคะ ก็จะได้กำไรอย่างงดงามนะคะ แต่ว่าการปรับตัวครั้งนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นระยะสั้นๆนะคะ ในมุมมองของดร.นิเวศน์ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วอ่ะหุ้นไฮเทคดีขึ้นจริง ก็เพราะว่าจากโควิดใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าช่วงนั้นน่ะ ราคาหุ้นน่ะมันอาจจะถูกเร่งมากเกินไปจากการเก็งกำไรนะคะ ดังนั้นการปรับตัวครั้งนี้จึงอาจจะเป็นเรื่องชั่วคราว หลังจากนี้ก็อาจจะกลับมาใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในมุมมองของดร.นิเวศน์นะทุกคน จะเห็นได้ว่านะคะในตลาดหุ้นไทย หุ้นที่ได้ผลดีจากโควิด สิบเก้า และราคาเนี่ยขึ้นไปสูงมากๆจะถูกเทขายอย่างหนัก เพราะคนคิดว่าผลดีหรือความต้องการสินค้าของบริษัทจะลดน้อยลงเมื่อโควิดสงบแล้ว ตรงกันข้ามนะคะ หุ้นขนาดใหญ่ที่ก่อนหน้านี้ราคาตกลงมาหนักๆเนี่ยก็จะปรับตัวดีขึ้นทั่วหน้า เพราะว่าคนคิดว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นถ้าโควิดหายแล้วก็การท่องเที่ยวกลับมา นอกจากนั้นนะคะ เมื่อเศรษฐกิจโลกดีขึ้น เศรษฐกิจของไทยก็จะดีขึ้นด้วย เพราะไทยนะคะเป็นเศรษฐกิจที่อิงกับโลกมากที่สุด ดร.นิเวศน์บอกว่าคงไม่ต้องพูดนะคะ ว่าคนที่เจ็บตัวที่สุดก็คือคนที่เข้าไปเล่นเก็งกำไรในหุ้นที่วิ่งขึ้นไปแรงเพราะว่าโควิดนั่นเอง และถ้าเขายังไม่ขายเพราะคิดว่ายอดขายและกำไรของบริษัทก็ยังดีมาก และดังนั้นราคาหุ้นก็จะปรับตัวกลับขึ้นมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ดัชนีหุ้นไทยก็กำลังปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่น ก็จะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะคะ ก็เพราะว่าในช่วงที่ราคาหุ้นขึ้นไปสูงนะคะ มันขึ้นไปสูงตามสถานการณ์นั่นเองค่ะ แต่ว่าพื้นฐานของหุ้นของกิจการนั้นน่ะมันไม่ได้ดีพอที่จะรับกับมูลค่าหุ้นที่สูงขนาดนั้นนั่นเองค่ะ สรุปก็คือในความคิดของดร.นิเวศน์นะคะ เวลาที่เกิดสถานการณ์รุนแรงหรือว่าวิกฤตขึ้น สิ่งที่จะต้องวิเคราะห์หรือประเมินก็คือ นอกจากผลกระทบต่างๆ ที่ตามมาทั้งดีและร้ายต่อกิจการแต่ละแห่งแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือมันจะกระทบแบบถาวรหรือชั่วคราว นานแค่ไหน หรือพูดแบบสมัยใหม่ก็คือกิจกรรมหรือพฤติกรรมอะไรจะกลายเป็น new normal เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว คนก็ไม่กลับมาทำแบบเดิมอีก แต่จะทำแบบที่เคยทำตอนเกิดเหตุการณ์นั้น และกิจกรรมอะไรหรือพฤติกรรมอะไรที่คนจะเลิกทำและกลับมาทำเหมือนเดิมก่อนเหตุการณ์นั้น ตัวอย่างที่อาจจะเป็น new normal ก็เช่น การทำงานหรือรับชมรายการบันเทิงต่างๆ ที่บ้านนะคะ ผ่านระบบสื่อสารยุคใหม่ที่จะมีมากขึ้น และสิ่งที่คนก็น่าจะกลับมาทำเหมือนเดิมเป็น old normal ก็อาจจะเป็นการท่องเที่ยวโดยเครื่องบินเมื่อโควิด สิบเก้า ผ่านไปแล้วนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ดร.นิเวศน์ยังบอกอีกว่าการประเมินในเรื่องของช่วงเวลาของสถานการณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เพราะว่าในช่วงของวิกฤตนะคะ บริษัทหรือกิจการมักจะประสบกับปัญหาทางด้านการเงิน ซึ่งบางครั้งก็อาจจะทำลายพื้นฐานของกิจการอย่างรุนแรง ความสามารถในการแข่งขันอาจจะเสียไปหรือว่าตกต่ำลงมาเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ซึ่งในส่วนนี้นะคะ นอกจากดูความรุนแรงที่ผลประกอบการถูกกระทบแล้ว เราควรต้องดูฐานะทางการเงิน โดยเฉพาะปริมาณหนี้สินต่อทุนของกิจการด้วย และในกรณีของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ดูเหมือนว่าประเด็นเรื่องของเวลาจะมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงอยู่ ก็คือคาดเดาได้ยากว่าจะจบเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ แล้วเมื่อนำทุกอย่างข้างต้นมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ดร.นิเวศน์เนี่ยคิดว่าการลงทุนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่การแก้ปัญหาทั้งหลายนั้นค่อนข้างตรงไปตรงมา และทุกอย่างพอคาดเดาได้ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีของวิกฤตต้มยำกุ้งที่ภารกิจในการแก้ปัญหาชัดเจนว่าคือการปรับโครงสร้างหนี้ของกิจการขนาดใหญ่ทั้งหลาย หรือในกรณีวิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด ที่ใช้การอัดฉีดสภาพคล่องเพื่อหลีกเลี่ยงการล้มละลายเป็นหลัก ดังนั้นนะคะ ในส่วนของดร.นิเวศน์เนี่ยจึงไม่ได้ทำอะไรมากนักในวิกฤตครั้งนี้หมายถึงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าการฟื้นตัวของกิจการต่างๆยังไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะ และราคาหุ้นเองเนี่ยก็ไม่ได้ตกลงมาต่ำหรืออยู่ในระดับที่ต่ำเพียงพอที่จะเกิดความมั่นใจว่านี่เป็นโอกาสที่ดีพอที่จะลงทุนได้อย่างสบายใจหรือยังนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะ ในการเอ่อเล่นหุ้นตามสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งในส่วนตัวของดร.นะคะ นอกจากดร.จะดู ข่าวหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดรจะดูด้วยนั่นก็คือพื้นฐานของหุ้นนั่นเองค่ะ ก็ตามสไตล์ของ วี ไอ อะนะคะทุกคน <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยเนอะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ ขอฝากไว้สักนิดนึงนะคะว่าช่อง Money Hero ของเรานะคะ ตอนนี้เราเปิดบัญชีเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการสนับสนุนช่องของเรานะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราตอนนี้เรามีบัญชีที่เปิดขึ้นมาเพื่อกิจกรรมนี้นะคะ โดยเงินที่ทุกคนสนับสนุนเข้ามาเนี่ยจะใช้ไปในการพัฒนาคอนเทนต์นะคะ พัฒนาช่องของเรานะคะ และก็ที่สำคัญคือเป็นค่าขนมของเด็กฝึกงานนะคะ ทุกคน <laughs> ถ้าใครอยากจะสนับสนุนเด็กฝึกงานนะคะ ก็สามารถช่วยสนับสนุนกันเข้ามาได้รายละเอียดต่างๆ อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ปอก็คงต้องขอลาไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคอนเทนต์อะไรที่อยากนำเสนอก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลย หรือว่าอยากจะติชมแนะนำอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อย่าลืมมาคุยกันเยอะๆนะคะแล้ววันนี้ปอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ